นหูดอกดังเดิม คันยามเหงาเจ้าอยากเริ่ม
วันนี้ว่างแวะไปเก๋าหลงเส่งมาค่ะ
สำหรับคนละเสื้อแดง บ่เปลี่ยนแปลง
อยากกินเขียวเสวย
ดอกพ่อน้อง
230 เหรียญ เนี่ย ของแค่เนี้ย 230 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็ 1,000 กว่าบาท โอ้ย อะไรอะไรอะไรก็แพงค่ะ ช่วงโควิดนี่อะไรอะไรแพงหมด
ปากและใจ นานเท่าใดก็ไม่เปลี่ยนผัน ยังเป็นพี่ชายที่ใจดีเหมือนเดิมทุกวัน พี่แดงวันนั้น
กรอบหวานมาก
กับวันนี้ยังมีใจเดิม เดิมพี่แดงรักเจ้าอย่างไร แม้เธอเปลี่ยนไป ก็ยังไม่หาใครมาเติม ยังเฝ้าคอยรักและรอต่อเจ้าเหมือนเดิม พร้อมที่จะเริ่ม
ปอฉลาดใหญ่พะนะ
ใจต้องการ
ว่ามันมีแต่ปอฉลาดน้อย มีปอฉลาดใหญ่พร้อมบ่
หันมาได้พิสูจน์หัวใจกันได้เลยอุ่น หากแม่คุณอกหักรักเรากับเขาเล่าให้อุ่นขึ้น อย่าเสิร์ให้มันเหมือนหัวใจ เจ้าอย่าอายว่าที่ใช้เสียเงิน